อาซีรีนเดินเข้าไป
โอ้โห
มันได้
เครื่องบินอันใหญ่เลย
ก็ไปแล้ว
อัมเบอร์เลอร์
ยอมไปซื้อเครื่องบินมาไว้นี่เลยเหรอ ถึงต้องขอระวังแล้วก็ตามไป
อืม
ไปนู่นนู่นไปดูสวนไดโนเสาร์กันต่อ
ปาไปดูไดโนเสาร์ต่อเร็ว
เฮ้ยท่าอะไรท่าอะไรวะให้ท่าอะไรวะ
เฮ้ยท่าอะไร
ไม่ใช่ท่าอะไรวะเต้นท่าอะไรวะเนี่ย
ไปดูไดโนเสาร์ใหม่ป้าไปดู
ไปไปดูไดโนเสาร์ต่อเร็ว
โอ้
ใจเสาอยู่ตรงนู้น
เออนี่แหละเดินไป
ใช่ไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้นระวังรถลูกระวังรถจับดีๆนะ
โอ้ มามา โอ้โหมาทางนี้มาทางนี้
ไดโนเสาร์คอยาว
นี่เด็กทางใหญ่ด้วยนี่เด็กด้วย
อืม
เห็นไหมมันมีไดโนเสาร์อ้าปาก
อืมอืมอืม เย้
ดูป้าคาเฟ่ข้างบนก็มี
อืม โอ้ยใส่รองเท้าลูกซีรีน ซีรีนใส่รองเท้าครับ เอาใส่ได้ลงมาสิ
สไลด์ลงมา
โอ้โห ว้าวเย้ ซีรีนนี่
นี่มาเล่นอันนี้แล้ว
เอาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา กลัวกลัวอีก
ถอย ถอย
กลัวกลัว กลัวมันกลัว ถอยละ
เนี่ยมาสีเขียวเร็ว
เอาเลื่อนลงมาเร็วเขารอต่อกันอยู่เร็วลงมาเลื่อนลงมา
เอามาเลยมา
ไม่ตามมาตอนไหนอ่ะ
เอาขึ้นไป เดินขึ้นไปครับ อ่าเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาระวังน้องนะเอาเลื่อนลงมา โอเค ลูกก็โตขึ้นทุกวัน
ต้องแกสวย
มันไม่สวยเวลาถ่ายลงจริงมันก็มันก็ไม่ชัด มันถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้มันใส่เต็มที่ก็พันแปด
ไหนนั่นอยู่ไหนอ่ะคาเฟ่คา โอ้ว้าวไหนมานี่แล้ว ไหนซีรินอยู่ไหน มาลูกมาเปล่า
ไม่มาอ่ะลื่นเลยนี่ลงลงนี้ลูกลงนี้ลื่นลื่นตรงนี้ ลื่นตรงนี้ไปลื่นตรงนี้ ไม่กล้าลงอีก
ไม่กล้าลง ไม่กล้าลง กลัว
อันเนี้ยไปก่อนอันเนี้ยไปฝั่งขวา
เอาไปกับน้องไปกับน้องพาน้องไปเร็ว
ไปไปไปเร็วไปกัน
ไอ้นี่พาน้องไปเร็วโอ้โหไอ้นี่ขี้ขาว
ไปไปเลยไปเลยไปนั่งยืดขาเร็วไปนั่งยืดขา
หน้า ฮะ
เนี่ยไปกับ
ซีรินไม่เอาอ่ะ
เอาอุ้มลงมา ซีรีนกลัวเนี่ย
ซีรินจะทำ จะทำไหมเนี่ย เล่นแล้วซีรินจะทำไป
อืม
เนี่ยไปลงฝั่งโน้น มาเร็ว
เอายืดขาลงมายืดขาถอดออกเร็ว
มาแล้วมา
อืม
ระวังระวัง no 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 รอ
อ่าเดินเดินไปไม่เป็นไรค่อยๆเดินไป
อยู่นี่อย่างเยอะเลยปลา
โอ้ โหปลาเต็มเลยเนี่ย
ฮะ
มาดู
มันร้องใหญ่เลยทำไมมันร้องอ่ะ มันเรียกซีรีนเหรอ อ๋อมันคุยกับไก่หรือเปล่านี่ จึ๊บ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 
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โหเฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้โห
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เอาปักไปเดี๋ยวปักแกว่งให้อีกจึ๊บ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 โอ้โหเร็ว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 มากเลยเร็วมากเร็วมาก เร็วมากเลยเร็วมากเลย โอเค อาทีเดินเข้าไป
โอ้โห
มันให้
เครื่องบินอันใหญ่เลย
ก็ไปแล้ว
อันเบอร์เลอร์
ยอมไปซื้อเครื่องบินมาไว้ ถึงมันก่อนระวังแล้วก็ตาม
อืม
ส่วนไดโนเสาร์กันต่อ
ปาไปดูไดโนเสาร์ต่อเร็ว
เฮ้ยท่าอะไรท่าอะไรวะให้ท่าอะไรวะ
เฮ้ยท่าอะไร
ไม่ใช่ท่าแล้วเต้นท่าอะไรวะเนี่ย
ไปดูไดโนเสาร์ใหม่ป้าไปดู
ปาไปดูไดโนเสาร์ต่อเร็ว
โอ้
ใจเสาอยู่ตรงนู้น
เออเนี่ยเดี๋ยวเดินไป
ใช่ไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้นระวังรถลูกระวังรถจับดีๆนะ
โอ้ มามา โอ้โหมาทางนี้มาทางนี้
ไดโนเสาร์คอยาว
ว่าใจเสาไม่เอาแล้ว
อืม
เห็นไหมมันมีไดโนเสาร์อ้าปาก
อืม อืม เย้
ดูป้าคาเฟ่ข้างบนก็มี
อืม ก็อย่าใส่รองเท้าลูกซีรีน ซีรีนใส่รองเท้าครับ เอาใส่ได้ลงมาสิ
สไลด์ลงมา
โอ้โห ว้าวเย่ ซีรีนนี่
พี่มาเล่นอันนี้แล้ว
เอาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา กลัวกลัวอีก กลัวกลัว มันกลัวมันกลัว ถอยละ
เนี่ยมาสีเขียวเร็ว
เอาเลื่อนลงมาเร็วเขารอต่อกันอยู่เร็วลงมาเลื่อนลงมา
เอามาเลยมา
ไม่ตามมาตอนไหนอ่ะ
เอาขึ้นไป เดินขึ้นไปครับ อ่าเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาระวังน้องนะเอาเลื่อนลงมา โอเค ลูกก็โตขึ้นทุกวัน
กล้องแกสวย
มันไม่สวยเวลาถ่ายลงจริงมันก็มันก็ไม่ชัด มันถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้มันใส่เต็มที่ก็พันแปด
ไหนไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะคาเฟ่คา
ที่ไหน
โอ้ว้าวไหนมานี่แล้ว ไหนซีลินอยู่ไหน มาลูกมาเปล่า
ไม่มาอ่ะลื่นเลยนี่ลงลงตรงนี้ลูกลงตรงนี้ลื่นลื่นตรงนี้ ลื่นตรงนี้ไปลื่นตรงนี้ ไม่กล้าลงอีก
ไม่กล้าลง ไม่กล้ากลัว
อันเนี้ยไปก่อนอันเนี้ยไปอันเนี้ยไปนั่ง
เอาไปกับน้องไปกับน้องพาน้องไปเร็ว
ไปเร็วไปกัน
ไอ้นี่พาน้องไปเร็วโอ้โหไอ้นี่ขี้ขาว
ไปไปเลยไปเลยไปนั่งขาเร็วไปนั่งยืดขา
ฮะ
เนี่ยไปกับ
ซีลินไม่เอาอ่ะ
เอาอุ้มลงมา
พูดดู
ซีรีนกลัวเนี่ย
ซีลินจะทำ จะทำแล้วเนี่ย เล่นแล้วซีลินจะทำไป
อ่าเดินเดินไปไม่เป็นไรค่อยๆเดินไป
อยู่นี่อย่างเยอะเลยปลาโอ้ โหปลาเต็มเลยเนี่ย
ฮะ
มาดู
มันร้องใหญ่เลยทำไมมันร้องอ่ะ มันเรียกซีรีนเหรอ อ๋อมันคุยกับไก่หรือเปล่านี่ จึ๊บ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 
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โหเฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้โห
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เอาปลั๊กไปเดี๋ยวปลั๊กแกว่งให้อีกจึ๊บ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 โอ้โหเร็ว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 มากเลยเร็วมากเร็วมาก เร็วมากเลยเร็วมากเลย โอเค